ครับวันนี้พาทุกคนมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA Rebel 500 Supreme ฮะรถคันนี้เป็นรถปี 2022 เลขไมล์ฮะ 4,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับ เลขไมล์คันนี้มาครับวิ่งมา 4,267 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันจอเรือนไมล์นะครับสวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวง มาครับคันนี้เริ่มต้นด้วยนี่ฮะแฮนด์แต่งครับจาก H2C ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งจาก H2C ดูนะครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนี่ครับหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยเช่นเดียวกันครับไร้ริ้วรอยประกับไฟฟ้าตัวสอนต่างๆไม่มีละลางปอกแฮนด์เดิมกระจกไปแฮนด์แต่งทรงกลมเลนตัดแสงสีฟ้ามือคลัตช์มือเบรกเดิมฮะไม่คดไม่งอครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือรางครับชุดสีถังเดิมสวยครับมีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับตามการใช้งานฝาถังสวยครับไร้ริ้วรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีบุบลักยิ้มคันนี้ได้เบาะนั่งแต่งนะครับหุ้มหนังสีน้ำตาลที่สำคัญครับหนานุ่มมากๆมาพร้อมกับนี่ฮะ <coughs> ชุดพนักพิงด้านหลังพร้อมกับนวมมีมาให้ด้วยอ่ะมาครับด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับโม่งด้านหน้านะครับเป็นของแต่งโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED นี่นะครับครอบแกนโช้คด้านหน้าแต่งจาก H2C นะครับบังโคลนหน้าครับเป็นของเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีแตกร้าวยางด้านหน้านี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้เป็นยางติดรถ ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คด้านล่างสวยคาลิปเปอร์เดิมสวยครับนี่ลายริ้วรอยครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนี่จาก H2C ครับอันนี้ทีมกันครับมาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งจาก H2C เช่นเดียวกันนะครับมาฮะฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับกันแข้งด้านข้างแต่งจาก H2C ครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าแต่งครับนี่ฮะ H2C เช่นเดียวกันขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นะครับนี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับเครื่องยนต์เดิมเรียบครับผมไม่มีสะดุดเลยคันนี้ มาครับสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยครับจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยเท่านั้นมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังคันนี้ครับสวยครับต้องบอกว่าเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ 90% ครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนคันนี้มาจากจังหวัดเชียงรายนะฮะเรารับซื้อทั่วประเทศมาครับฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไร้ริ้วรอยนะฮะ มาครับ <coughs> พักเท้าด้านซ้ายครับแต่งจาก H2C ตีนเป็ดด้านล่างแต่งจาก H2C เช่นเดียวกันครับคันเกียร์คันนี้ไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะเฟรมเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยครับกุญแจครบ2ดอกนะฮะ crash bar ฝั่งซ้ายไม่มีรอยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูฮะแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นครับนี่ฮะดาวน์เริ่มต้นเพียง 49,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศครับฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา Rebel 300 500 1,100 มาที่นี่ครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับเรามีเพื่อจำนวนมากแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ